You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport.com กันนะครับ ทางการลิเวอร์พูลคว้าวาตารุเอ็นโดเปิดเบอร์เสื้อสถิติของแท้ลิเวอร์พูลเปิดตัววาตารุเอ็นโดเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์หลังจ่ายค่าตัวให้สตุ๊ตการ์ทในวงเงิน 19 ล้านยูโร และจะได้ใส่เสื้อเบอร์ 3 แทนฟาบินโยที่เพิ่งย้ายไปค้าแข้งที่ลีกซาอุดิอาระเบียลิเวอร์พูลสโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันคว้าตัววาตารุเอ็นโดกองกลางตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นมาจากสตุ๊ตการ์ททีมในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา มิดฟิลด์วัย 30 ปีเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา 4 ปี หรือจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 ส่วนค่าตัวนั้นไม่มีการเปิดเผยเป็นทางการ แต่สื่อผู้ดีเมืองอังกฤษได้รายงานว่าค่าตัวของเขาอยู่ที่ราวๆประมาณ 19 ล้านยูโร หรือราวๆประมาณ 722 ล้านบาท และจะได้สวมเสื้อหมายเลข 3 เหมือนตอนที่เล่นให้สตุ๊ตการ์ทเอนโดเริ่มต้นเส้นทางการเป็นนักเตะโดยการเข้าสู่อะคาเดมี่ของโซนันเบลมาเล่เมื่อปี 2008 ก่อนที่จะขึ้นชุดใหญ่ในปี 2010 และพอถึงปี 2016 ก็ได้ย้ายไปซบอุระวะเรดไดมอนด์ตามด้วยแซงตุริดองในปี 2018 และปีต่อมาไปเล่นแบบยืมตัวให้กับสตุ๊ตการ์ทก่อนทำผลงานได้อย่างประทับใจ จนทำให้ม้าขาวดึงมาร่วมทัพแบบถาวร เอาละครับวาตารุเอนโดจะทดแทนกองกลางที่เพิ่งเสียไปได้หรือไม่ก็โปรดติดตามมาต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ